วัดสิริสุขาราม
ยุทธยาบางไทรเล่นเรื่องวิญญาณแม่เรนูกับ
มันมากวันนี้ วันนี้ตลกทั้งวันเลย
ขำ
ขำทั้งคืน ฮะ
แล้วลากนี่ไปไหนมา
นะ
สัญญาลากไปไหนมา
ไปถ่ายโบสถ์ไง
ไปเอารถ
ยุงเยอะ
จำให้มันได้หน่อย อะไรก็ลืม อะไรก็ลืม นี่จำได้
วันนี้วันอะไร วันนี้วันที่ 6 มกราคม 2567 วัดอะไรเนี่ย
วัดสิริสุขาราม
ยุทธยาบางไทรเล่นเรื่องวิญญาณแม่เรนูกับ
มันมากวันนี้ วันนี้ตลกทั้งวันเลย
ขำ
ขำทั้งคืน
ขำ
นี่รถขึ้นสะพานพระราม 9 ติดยาวเหยียด 24 กุมภาพันธ์ 2567 วันมาฆบูชา นี่ดวงจันทร์เต็มดวง ขึ้น 15 ค่ำ เนี่ยดวงจันทร์นะ ดวงจันทร์นะเนี่ย ตลาดน้ำอัมพวา วันที่ 8 มิถุนายน 2567 ถนนเลียบนที ปกติจอดรถฝั่งนี้นะ หน้าอำเภอ เนี่ยไปจอดฝั่งตรงข้าม ค่าจอด 30 บาท
ไปด้วยพี่ ไปกลับ 50 บาท พี่น้องเที่ยวไหมพี่ ไปด้วยพี่ ไปกลับ 50 บาท ตรงนั้นพี่ลงเลยได้เลยนะ นั่งมาเที่ยวไหม ลมเย็นเลยพี่ ไปนั่งเลยเล่นไปทำลมเย็น
ป้ายมีภาษาจีนแล้วอะ ป้ายตลาดมีภาษาจีนด้วย นี่ไงลิ้นจี่
MK สุกี้ นครนายก โลตัส มากินเป็นครั้งที่สองแล้ว อยู่กรุงเทพ อยู่กรุงเทพมากินนครนายก วันที่ 14 ธันวาคม 2567 มากินกันสามคนเนี่ย โต๊ะเล็กกระทัดรัด
เครื่องมันเดินส่งอาหารไม่ได้นะ
อ๋อ
ทางเดินเขานะคะ เดินเครื่องนะ
มันไม่ชนหรอก มันมีเซ็นเซอร์
ทำให้มันโล่ง
งูไงเราข้างบนหัวเลยเนาะ
เดี๋ยวหอยทากแล้ว
หอยทาก เอเดนฟาร์ม นครนายก 15 ธันวาคม 2561 โอ้โห กระโดดใส่กันใหญ่เลย แล้วตั้งแถวถ่ายรูปแล้วกระโดดใส่กันใหญ่ กลัวไม่ได้ถ่าย ฮะ สวดิ